ตัวอย่างเช่นที่โดนควบคุมตัวก็คือเพจสำนักข่าวราษฎรเขาก็เป็นเป็นสื่อที่เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นสื่อมวลชนในวันที่เจ้าที่สลายแล้วก็บุกเข้าไปในแฟลตดินแดงเนี่ยก็มีการไล่สื่อให้กลับบ้านโดยอ้างเรื่องของของเคอร์ฟิวแต่ว่าไอ้สำนักข่าวเนี่ยเขาไม่กลับแล้วเขาก็ติดตามดูปฏิบัติการของเจ้าที่ในการไล่ล่ากลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปในแฟลตดินแดงซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เห็นภาพของของการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมจำนวนมากนะครับไอ้ตรงนี้แหละผมคิดว่าที่ทำให้ฝ่ายรัฐก็มองว่าถ้าเกิดว่ายังปล่อยให้สื่อภาคประชาชนนะครับที่มีกล้องมีมือถือลงไปถ่ายไลฟ์สดมันจะทำให้ผู้ชุมนุมต่างๆยังออกมาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะจะจับกุมยังไงก็ตามแต่เนี่ยก็เลยต้องพยายามที่จะเข้าไปจัดประเภทจัดหมวดหมู่นะครับสื่อมีสังกัดสื่อไร้สังกัดสื่ออิสระสื่อที่เขาใช้คำว่าสื่อเทียมหรือสื่อปลอมนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ท้าทายคนที่ทำงานวิชาชีพสื่ออย่างเราๆด้วยว่าเราจะนิยามเขาไว้อยู่ในประเภทใดแบบไหน พอรัฐมีความล้มเหลวในการที่จะควบคุมตัวสถานการณ์การชุมนุมมีการใช้ความรุนแรงมากขึ้นพอเขาไม่สามารถควบคุมได้เขาก็มองเรื่องของบริบทที่ส่งผลให้การชุมนุมเนี่ยมีความยืดเยื้อนั่นก็คือเรื่องของสื่อมวลชนที่ไปชุมนุมกันที่ดินแดงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ติดตามข่าวจากทีวีดิจิทัลหรือสื่อหลักหรอกเขาติดตามจากสื่อออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วออนไลน์ที่ว่าเนี่ยจำนวนมากเลยก็คือเป็นสื่อภาคประชาชนหรือว่าสื่ออิสระที่เขาเขาเรียกกันทำไมสื่อเหล่านี้ถึงได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากกลุ่มที่ออกไปชุมนุมหลังจากที่ผมลงพื้นที่ไปคุยมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาผมก็พบอย่างหนึ่งว่าโดยข้อเสนอหลักของฝ่ายที่ชุมนุมประท้วงมาตั้งแต่ปีก่อนนะที่เป็นข้อเสนอหลักสามข้อเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งคือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นข้อเสนอที่สื่อหลักเองเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดถึงแต่ว่าสื่ออิสระหรือว่าช่องทางเหล่านั้นน่ะเป็นช่องทางที่เขากล้าพูดกล้าที่จะนำเสนอแล้วก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับทำให้เขารู้สึกว่าไอ้คำว่าความน่าเชื่อถือน่ะนั่นหมายถึงว่ากล้าหาญที่จะ นำเสนอข่าวพูดถึงเสียงของผู้ชุมนุมเนี่ย อย่างตรงไปตรงมา ประเด็นต่อมาก็คือเขาก็ไม่มีความเชื่อมั่นเรื่องของสื่อหลักในการที่จะลงลึกถึงเรื่องข้อเรียกร้องอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจสื่อเนี่ยส่วนใหญ่จะนำเสนอลักษณะของเหตุการณ์แต่ไม่มีการอธิบายปรากฏการณ์อีกส่วนหนึ่งก็คือสื่อโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เป็นสื่อหลักนะครับจากองค์กรสื่อวิชาชีพสื่ออาชีพเนี่ยก็จะนำเสนอเฉพาะตัวเหตุการณ์ความรุนแรงมากเกินไปแต่ไม่ได้มองว่าทำไมพวกเขาถึงโกรธ demall เกิดขึ้นยังไงเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าบ้านเมืองเราไม่ปกติเนาะอยู่ในภาวะที่ที่ไม่ปกติอ่ะอีกฝั่งหนึ่งพูดอย่างหนึ่งได้อีกฝั่งหนึ่งพูดเรื่องหนึ่งไม่ได้ demall จริงอ่ะก็เพิ่งจะมีอายุไม่กี่เดือนแต่ว่าเราก็พยายามที่จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจว่าสื่อมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันมีความแตกต่างที่หลากหลายมากนะครับทั้งเครื่องมือแล้วก็ช่องทางนะครับพอเราก่อตั้ง demall ขึ้นมาเราก็เลยได้เห็นว่ามันมีสื่อที่เขาต้องเผชิญกับความเครียดการถูกคุกคามจากเจ้าที่รัฐเนี่ยเยอะมากจริงๆอ่ะสื่อหลักทั่วไปแทบจะไม่ทราบด้วยซ้ำเพราะว่าสื่อหลักเนี่ยโดยสถานการณ์เนี่ยจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากนักเพราะว่าเจ้าที่ก็ยังมีความเกรงอกเกรงใจกันอยู่แต่ก็สื่อตัวเล็กเนี่ยเจอกันเยอะมากแล้วก็อีกปัญหาก็คือช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีสื่อที่ถูกกระสุนยางถูกแก๊สน้ำตาถูกอะไรต่างๆการใช้ความรุนแรงของของรัฐเนี่ยมันเริ่มที่จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็ต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าองค์กรอย่าง demall เนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่ที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพของสื่อที่ลงไปทำหน้าที่ซึ่งอันนี้เป็นหลักพื้นฐานมากๆเลยพอรวมตัวกันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้มาเลยก็คือเสียงที่มีพลังมากขึ้นเราก็ออกแถลงการณ์ต่างๆเพื่อที่จะสื่อสารกับรัฐว่าเฮ้ยสื่ออิสระที่รัฐพยายามที่จะด้อยค่าลดทอนศักดิ์ศรีของพวกเขาเนี่ยจริงๆพวกเขาก็ก็คือสื่อมีเป้าหมายมีจุดยืนทางวิชาชีพไม่ได้แตกต่างกับสื่อที่เขามีสังกัดนะครับ